ทุกคน นี่คือ โซโคนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นโซโคเฉยๆ ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะทุกคน แต่ก็สวยนะ เก็บ ร่วงก็เอาไว้ให้เขางอกนะคะ กบกบกบ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนแม่ปูจะพาทุกคนนะ มาขนอันนี้คือเพชรกรุงเก่าของเรานะคะ ตอนนี้แตกยอดแตกใบสะพรั่งเลยทุกคน ใบสมบูรณ์มาก นี่ อันนี้คือ กิ่งที่เราตัดไป เรียกอะไรอะไปทาบกิ่งไปเสียบยอดนะคะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้คือพี่สาวของแม่ปูนะคะ เขาอยากได้ต้นนี้ไปเสียบยอด เขาเห็นน้องสาวแบบเสียบไม่สำเร็จสักที แล้วช่วงนี้เขาว่างนะคะ ทุกคนเขาปิดเทอม เขาก็เลยอยากได้ เราก็เลยสมบัติผลัดกันชมค่ะ เขาขอซื้อต้นนี้นะคะในราคา 1,100 บาท ทุกคนคิดว่ามัน ถูกหรือแพงยังไงคะ นี่นะคะ ต้นเขาสวยมาก เดี๋ยวอันนี้คือ แม่ปูถอนนานแล้ว แล้วแม่ปูก็เลยมาชำไว้นะคะ มาชำไว้กับต้นนี้ ก็ต้องถอนออก เราขายต้นเดียว <laughs> ถอนออกนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ค่อยไปชำไว้กับ ต้นอื่น โอ้ย กุด กุด เพราะว่าเขากุดแบบนี้ค่ะทุกคน เราถอน คือ ต้นเนี้ยแม่ปูถอนไว้ในร่มอ่ะ เป็นปีเลยนะคะทุกคน ไม่มีเวลาทำอะไรเขาสักที จนเหี่ยวแห้งนะคะ แล้วพอมาลงดินก็ฟูกลับมาเหมือนเดิม เนี่ย ถอนออก ก็กำลังออกราก ส่วนต้นนี้ แม่ปูก็จะเอาไปส่งพี่สะใภ้นะคะ พี่สะใภ้ขอซื้อในราคา 1,100 บาท ทุกคนว่าถูกหรือแพง คอมเมนต์ให้แม่ปูหน่อยนะ ต้นสวยนะทุกคน ต้นเขาเป็นทรงแท่งแล้วก็เป็น น่าจะเป็นฮอลแลนด์แหละ แต่สวย ก็เดี๋ยวแม่ปูจะขนใส่มอเตอร์ไซค์ไม่รู้จะใส่ได้ไหม ก็ เดี๋ยวถ้า ยังไงเราไปเจอกันที่บ้าน ที่บ้านสวน ป้าทิพย์นะคะทุกคน ไปกันค่ะ
เดี๋ยวยกไป ต้นไม้ผลัดกันชม ฮะ เอามาให้ป้าเลี้ยง
อ้าวมุมนี้ โอ้หักอ่ะ โอเค หักนิดนึง พอยังถ่ายต้นไม้ เดิน ถึงสวนป้าทิพย์แล้วนะทุกคน โอ้สวยจังเลยมาอยู่นี่
อ๋อเขามีเพื่อน
<laughs> อยู่นู่นอยู่มุมหลบหลบ
หลบหลบ
โอ้
ฉันเป็นใครฉันตัวแปลกประหลาด
อันนี้สวยงามดูสิ สวยสวยสวย สวนป้าทิพย์ นะทุกคนขอให้อยู่ดีมีสุขขอให้ อะไรนะ ขยายพันธุ์ได้เยอะๆนะคะจะได้แบ่งให้ทุกคนทั่วถึง นะคะคลิปนี้แม่ปูไปก่อนขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ